เมืองนั่งโนรา อูนาเกา เปล่าน้ำตก แล่งนอกน้ำ ทะเลสาบอาม เข้าออกตะลุ น้ำปูโรน มวยไทยเมืองลุงอัตลักษณ์ของนักสู้เองเตือเก้าบรรทัด ว่ามวยไทยเมืองลุงเป็นมรดกทางวัฒนธรรมเป็นอัตลักษณ์ของนักสู้แห่งเทือกเขาบรรทัดเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือเลื้อยรัด วัดตุ้มต้าไม้ตายคือต้างูเหลือมเมืองลุงจากรุ่นสู่รุ่น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการ สำนึกรัก บ้านเกิดและทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่น ใช้ให้เกิดประโยชน์และพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่องอย่างมวยเมืองลุงเป็นของดีของจังหวัดพัทลุงมวยเมืองลุงมียาวนานตั้งสองร้อยกว่าปีแต่วันนี้ทางหมอทักษิณอ่านวิจัยที่มาได้หยิบยกขึ้นมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ได้สร้างความเป็นอัตลักษณ์อันโดดเด่นของนักสู้แห่งการดิ้นรนต่อสู้จากแหล่งชุมชนการได้โอกาสจากสังคมเป็นสิ่งที่ทำให้ มนุษย์หรือเด็กหรือประชาชนทุกคน ที่ไม่มีโอกาสได้สร้างโอกาสสร้างรายได้สร้างอนาคตให้กับตนเองอย่างผลิตภัณฑ์ชุมชนในวันนี้ที่นำพามาก็เป็นอานฝีมือจากจังหวัดพัทลุงอย่างป้าโตศรีพยอมของอำเภอพยอมจังหวัดพัทลุงและป้าศรีนาคาของอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงก็ถือว่าเป็น อานที่ทำมาจาก เอ็ม เอ็กซ์ ฝีมือจากคนในพื้นที่และใช้ทรัพยากรมาสีผ้าทุกอย่างในท้องถิ่นนำพาสร้างมูลค่าเพิ่มรายได้กับตนเองและครอบครัวครับ